สวัสดีครับ คราวนี้ก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการนำภาพนะครับเข้ามาในโปรแกรม Blender นะครับ ก่อนที่เราจะทำการปั้นโมเดลนะครับ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่า โอเค ก่อนอื่นก็แคปภาพนะครับแคปภาพนี้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นแบบดราฟไว้ก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาที่ขั้นตอนต่อไป เมื่อเราเปิดโปรแกรม Blender แล้วเนี่ยนะครับอันที่จริงมันจะมีกล่องสี่เหลี่ยม ผมลบไปนะฮะเพื่อไม่ให้เกะกะ จากนั้นเนี่ยให้เราเปลี่ยนวิวเป็นด้าน front view อย่างนี้ แล้วเรากด Shift A เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งจากนั้นเรากด Shift A นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงส่วนของ Image แล้วก็ Reference นะฮะ แล้วเราก็จะมีหน้าต่าง เบราว์เซอร์เพื่อที่จะให้เราไปหาภาพนะฮะ ทีนี้เราก็ไปดูว่าเราเก็บภาพไว้ที่ไหนนะครับ นี่ เราได้ภาพมาแล้วนะฮะ ในหน้าต่างแรกซึ่งเป็นด้าน front view เราก็จะจัดการตัวรูปภาพทันทีนะครับ โดยที่ไปตรงนี้นะฮะ ตรง Object Data Properties นะฮะ ตรงนี้ มันก็จะมีพารามิเตอร์เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็มีขนาดนะครับ ขนาดก็ประมาณก็เอาเท่าคนจริงก็ได้นะฮะ ประมาณ 2 ประมาณผมเอา 1.9 เพราะว่ามันเหลือแกปว่างน่าจะประมาณ 1.5 1.6 โอเค ทีนี้ก็ offset นะครับอ๋อก่อน offset นะฮะ เราต้องดูกริดให้เห็นก่อนนะ เราไปที่ transparency กดปั๊บ แล้วก็อาจจะลดนิดนึงก็ได้นะ แล้วแต่เรา แล้วจากนั้นเราก็ไปที่ offset แล้วก็ปรับมาให้ดูว่าตรงไหนเป็นตรงกลางของตัว character เรานะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็เลื่อน y นะครับ ที่ต่างว่าประมาณว่ามันยืนอยู่บนพื้นให้แกน x ที่มันลากที่เราลากผ่านหน้าเราอะเหมือนมันยืนบนพื้นนี่นะครับ เรียบร้อยเราก็ได้แล้ว ทีนี้ เราก็ทำการแบ่งหน้าต่าง คือเราได้ front view แล้วเนี่ยตรงนี้ ทีนี้เราก็จะ ไปปรับแต่งที่ right view นะครับ กด 3 ทีนี้เราก็กด Shift D Copy มันออกมา 1 อัน คลิกขวาให้มันกลับที่เดิม จากนั้นกด R rotate กด Z rotate แกน Z อย่างเดียว แล้วกด 90 องศา Enter อย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ไปที่ตรงส่วนของ offset ของภาพที่เราเพิ่งก๊อปมา แล้วก็ให้มันประมาณว่าอยู่ตรงทัดมาลาตาตุ่มนี้ นะฮะ โอเค เรียบร้อย หน้าต่างที่ใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ผมจะให้เป็น perspective นะฮะนี้ โอเค ทีนี้เราต้องดูก่อนว่าตัว character ของเราเนี่ยหันหน้านะด้านข้างอ่ะหน้าด้านข้างเนี่ยเขาหันหน้าไปด้านไหนด้านหลังหรือด้านหน้านะครับ โดยการดูที่ x และ y เอ้ย โดยการดูที่แกน y นี่นะครับ โทษที ดูที่แกน y จำให้ดีนะครับ จะไม่แม่นก็คือแกน y เนี่ย ตรงสัญลักษณ์แกน y เนี่ย ตรงสัญลักษณ์ ตัวอักษร y เนี่ยนะครับ ตรงนี้ มันหันหน้าไปทางด้านหลัง แสดงว่า ตัว การ์ตูนของเราเนี่ยมันหันหน้าไปทางด้านหลัง ฉะนั้นเราทำการ flip นะครับ โดยการกด Ctrl M แล้วก็กด Y แล้วก็ Enter ก็มันก็จะ flip ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วเวลาปั้นเราปั้นแค่ด้าน หน้ากับด้านข้างก็น่าจะได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากมีด้านหลังด้วยนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวเราก็ Shift D นะครับ ด้าน front view นะ จากนั้นเราก็เลื่อน offset ให้มันด้านหลังมาปะ ทับกับด้านหน้าให้พอดี ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะครับ ทีนี้เราก็ ตอนปั้นด้านหลังเราค่อยเปิดตาปิดตาเอานะครับ สวิตช์กันระหว่างด้านหน้า ทีนี้มาดูตรงส่วนของ Deep Deep ตรงนี้ให้เป็น front ทุกภาพ เพราะว่าเวลาวัตถุเข้ามาลงปั๊บมันจะได้ไม่บัง ทีนี้ transparency ก็ผมส่วนใหญ่ผมยักจะให้ประมาณ 2 2 0.2 ต้นๆนะครับ 0.2 นิดๆ ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ก็ตรง outliner นะฮะ เปิด toggle ขึ้นมา พวกเกี่ยวกับพวก visibility ต่างๆ แล้วก็การล็อกไม่ให้กด select ได้อย่างนี้นะครับ เอามาไว้ก่อน ทีนี้เราก็ทำการ ตรงนี้นะครับ ภาพของเราเนี่ยนะครับ เราก็ กดตรงนี้ perspective คือ show in เนี่ยไม่ให้มัน show in perspective ให้มันหายไปเราจะเห็นหน้าจอเปล่าๆอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ เราจะทำการล็อก นะฮะไม่ให้ถูก ติ๊ก select ได้ นะครับ ทีนี้เราก็ทำอะไรมันไม่ได้ละมันก็จะถูกล็อกตายตัว อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีหน้าจอ2หน้าจอเนี่ยนะครับ ก็ดีเลยจริงๆมันจะได้หลายหน้าต่างนะครับ อย่างเช่นหน้าต่างด้านหลังนี้ ก็เป็น back view กด Ctrl 1นะครับ ก็จะเป็น back อย่างนี้นะครับ เอาไว้ปรับตรงนี้ดูก้นดูตรง ปีก ดูส่วนอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะ นะครับ เราก็ได้ ต้นแบบนะครับในการที่ จะ เอามาปั้นเป็น character ของเราแล้ว เดี๋ยวได้ดูวิดีโอตัวต่อไปก็จะเป็นการปั้นตัว character ตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งผมจะทำวิดีโอแยก ให้แยกออกมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการเอาภาพเข้ามาใช้ใน Blender นะครับ โอเค ก็ สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้